จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจโค้งสุดท้ายงวดสุดท้าย สี่สิบเจ็ด จังหวัดสุดท้ายก็ต้องบอกว่าหักลบกบบัญชีแล้วพรรคส้มของเรานี่เจ๊งยับเยินเลยนะครับไม่รู้ว่าทำอีท่าไหนความนิยมถึงได้เหลือน้อยนิดจนทำให้สนามการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจของเราเนี่ยพรรคส้มก็ได้ไปเพียงหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดลำพูนนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะไปบิ้วอารมณ์กันว่าแม้ก็เป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่นะติดกระดุมเม็ดแรกสำหรับโครงการน้ำประปาดื่มได้นะครับ <laughs> ในส่วนของสอบจก็ยับเยินไม่แพ้กันนะครับเพราะจาก สองพันสามร้อยสิบหก ตำแหน่งพรรคส้มของเราก็ได้ไปเพียง แปดสิบเอ็ด ตำแหน่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ได้เพียง สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ถือว่ายับเยินที่สุดแล้วนะครับถ้าเอาไปเทียบกับปี หกหก นะฮะที่พรรคส้มของเราเนี่ยได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะว่าวไปก็แล้วแต่ทีเนี้ยนะฮะมันก็มีเรื่องที่เราจะต้องมานั่งพิจารณาจริงๆผมไม่ได้พิจารณานะ <laughs> ก็น่าจะเป็นพรรคส้มนะครับก็คงจะต้องไปนั่งตั้งคำถามตัวเองว่าเป็นเพราะอะไรคะแนนนิยมมันถึงได้ตกต่ำต่ำถึงขนาดที่แม้แต่สนามการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยนะครับถึงได้แพ้ยับเยินไม่เป็นไปตามเป้าเลยความพ่ายแพ้นี่เองที่ทำให้คุณช่อเนี่ยถึงกับระเบิดปรี๊ดออกมานะครับตอนที่นักข่าวเนี่ยไปจี้จุดว่าอันนี้คือแพ้ก็คือแพ้ไหม <laughs> หลังจากที่คุณช่อก็ตะเวนออกให้สัมภาษณ์หาข้ออ้างต่างๆนานาว่าสิ่งที่แพ้เนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะใช่เรื่องแพ้เพราะแพ้อาจจะแพ้เพราะเลือกตั้งวันเสาร์อาจจะแพ้เพราะถูกซื้อเสียงอาจจะแพ้เพราะบ้านยงบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่ของนางนะฮะสุดท้ายก็ปี๊ดแตกเพราะถูกถามบ่อยลองไปดูคลิปวิดีโอที่คุณช่อปี๊ดแตกหน่อยครับ
แต่จริงๆแพ้ก็คือเป็นเพราะว่าแพ้หรือเปล่าคะคุณช่อคะแพ้ก็คือเป็นเพราะว่าแพ้หรือเปล่าคะคุณช่อคะ
อ๋อแพ้เพราะว่าแพ้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คือถ้าจะพูดกันแบบนี้เนี่ยสื่อต้องเลิกสัมภาษณ์ดิฉันเพราะว่าถ้าแพ้ก็คือแพ้ก็คือจบค่ะจะไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์อีกแล้ว
เออ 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 อันนี้มีคนถามมาอันนี้มีคนถามมา
นึกออกไหมคะ คือถ้าบอกว่าอ๋อแพ้ค่ะยอมรับความแพ้จบแล้วสื่อมวลชนจะทำยังไงคะ นึกออกไหม
แหม <laughs> ก็ต้องบอกว่าการตอบโต้นักข่าวที่พูดอะไรไม่เข้าหูตัวเองด้วยบทบาทอย่างกับเมียน้อยในซีรีส์เกาหลีเลยนะ <laughs> อารมณ์แบบไม่มีวุฒิภาวะอารมณ์แบบนางร้ายนะอันนี้คือเปรียบเทียบว่าวุฒิภาวะแบบนี้นะฮะมันมันไม่เหมาะสมก็ไม่รู้จะไปเปรียบกับใครอ่ะไปเปรียบกับนางเอกก็ไม่ได้หรอกนะแพ้ก็คือแพ้ถ้าเกิดว่าแพ้แล้วไม่ยอมรับว่าแพ้แบบคุณช่ออย่างเงี้ยแบบคุณธนาธรแบบเนี้ย
ภาพใหญ่เจ็ดศูนย์เขาก็ยังดูไม่ออกใช่ไหมเขาบอกพรรค
ผมดูออก ผมดูออก
พรรคประชาชนตายแน่
ผมดูออก ผมดูออก
ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างนี้นะ
ยิ่งผลการเลือกตั้งออกมาดูออก
ดูออกว่า
คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นแน่นอน จะเกิน สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่าไม่รู้ แต่คะแนนนิยมถ้าดูจากตรงนี้เพิ่มขึ้นแน่นอน
คุณธนาธรฮะคุณอยู่ในโลกของความเป็นจริงไหม
อืม
อ่าคุณส่งสิบเจ็ดได้หนึ่งที่นั่ง
สิ่งที่มันจะตามมาก็คือคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณจะต้องทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยกลับมาชนะได้เพราะไม่ยอมรับความจริงว่าเฮ้ยคุณแพ้เพราะสสของคุณนักการเมืองของคุณเนี่ยมันไม่ยอมทำงานในสมุทรปราการในจังหวัดภูเก็ตในจังหวัดหลายๆจังหวัดที่สสของคุณเนี่ยชนะยกจังหวัดเลยนะแต่การเลือกตั้งอบจนะครับหลายๆจังหวัดที่คุณเคยได้สสยกจังหวัดเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าบางจังหวัดนี่แพ้ขาดเลยมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ได้เรื่องในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้คุณจะมีกระแสคุณมีโอกาสได้ทำงานแต่คุณไม่ทำงานน้ำทงน้ำท่วมก็ไปสบตาหน้าเนอไม่เคยเห็นนะครับเห็นแต่ไปดูงานต่างประเทศอย่างเงี้ยกระแสมันดีแค่ไหนมันก็ตกครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าคนของคุณมันไม่ได้เรื่องแต่ถ้าจะไม่ยอมรับอ้างว่าโอ้เพราะว่าเลือกตั้งวันเสาร์ไงเพราะว่าอ๋อซื้อเสียงไงอ๋อบัตรเสียมันเยอะอ๋อแพ้คนนามสกุลบ้านใหญ่อย่างเงี้ยทั้งที่จริงจังหวัดที่คุณได้นายกอบจเพียงจังหวัดเดียวนั่นก็คือจังหวัดลำพูนเนี่ยอันนี้คือโคตรบ้านใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีนามสกุลคุมอำนาจเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในไร่ลำไยอะไรเนี่ยที่เราเคยเห็นข่าวว่าอ๋อมีการโกงกัน สองร้อย สามร้อย ล้านเนี่ยนะอันเนี้ยมันมันโคตรจะบ้านใหญ่แม้ว่าคุณจะแถว่าอ๋อเราไปดูที่นามสกุลไม่ได้นะคะเราต้องดูที่พฤติกรรมว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นบ้านใหญ่หรือเปล่าพฤติกรรมเขาไม่บ้านใหญ่นะครับแต่ว่าเวลาคุณไปด่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณก็ไปด่าเขาที่นามสกุลคุณไม่ได้ด่าเขาที่พฤติกรรมของเขาเลยเล่นแต่นามสกุลอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องย้อนแย้งที่แน่นอนอ่ะคุณจะต้องโดนล้อไปอีกนานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไอ้คำว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเนี่ยนะฮะคุณจำไว้เลยว่าเจอหน้าผมที่ไหนนะผมก็ต้องพูดอย่างนี้ใส่คุณเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ดีแล้วที่คุณไม่ยอมรับความจริงคุณจะคิดว่ามันเป็นเพราะบ้านใหญ่คิดว่าเป็นเพราะเลือกตั้งวันเสาร์คิดว่าเป็นเพราะบัตรเสียคิดว่าเป็นเพราะถูกซื้อเสียงทำให้คุณพ่ายแพ้แล้วคุณก็ไม่ไปจัดการปัญหาที่มันตรงประเด็นก็คงจะต้องแพ้ต่อไปก็ดีแล้วดีกับพรรคการเมืองที่ผมสนับสนุนเนี่ยจะได้ชนะต่อไปในอนาคตส่วนกรณีที่ด้อมส้มบางคนพยายามที่จะเบียวว่าโอ้ยพรรคสีแดงอ่ะมึงไม่ชนะหรอกในปีเจ็ดสิบแม้ว่าพรรคส้มของกูจะไม่ชนะแต่มึงดูพรรคสีน้ำเงินสีเต็มประเทศเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความเบียวของสำนักข่าวที่ไปทากราฟเป็นสีน้ำเงินทั่วประเทศเลยนะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสีน้ำเงินเองนะครับได้ไปเพียงยี่สิบเอ็ดจังหวัดส่วนสีแดงเนี่ยได้เยอะกว่าก็คือได้ยี่สิบสามจังหวัดรองลงมาก็เป็นผู้สมัครอิสระนะครับส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยได้สี่ที่เหลือก็ได้อย่างละหนึ่งนะครับยกตัวอย่างพรรคส้มเนี่ยฮะได้ไปแค่หนึ่งได้ไปเท่ากับพลังประชารัฐเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าความนิยมในสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยพรรคส้มมีความนิยมเท่ากับพรรคสองลุงเลยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยไปอยู่ด้วยกันได้อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการเลือกตั้งท้องถิ่นสนามการเลือกตั้งอบจ.แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นตัวเลขที่ยืนยันชัดเจนว่า ยี่สิบสาม แต่มันก็มีเครือข่ายเนาะก็เหมือนที่พรรคของคุณหนูอนุทินนะครับพรรคสีน้ำเงินเนี่ยมันก็มีเครือข่ายซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปตีเป็นตัวเลขได้นะครับว่าของใครเท่าไหร่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องดูเอาที่ว่าพรรคการเมืองเขาส่งแค่ไหนส่งแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับได้ตามไหนว่าไปตามนั้นพรรคเพื่อไทยได้ยี่สิบสามพรรคคุณอนุทินได้ยี่สิบเอ็ดไอการไปทาสีน้ำเงินทั่วไปก็เป็นเรื่องที่จะทำให้คนเข้าใจผิดเดี๋ยวคุณอนุทินเขาก็จะไปเข้าใจผิดแบบที่พรรคส้มเข้าใจผิดนะคะเดี๋ยวก็จะวางแผนการเลือกตั้งในปีเจ็ดสิบเนี่ยไม่ตรงตามปัญหาหรือเนื้อหาที่จะต้องไปจัดการเดี๋ยวก็จะแพ้อีกเพราะงั้นเนี่ยสำนักข่าวก็อย่าเบียวมากนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ฝากถึงพรรคส้มนะครับแล้วก็พลพรรคของพรรคส้มเนี่ยนะก็ยังไงเสียก็ยอมรับความจริงนะครับแพ้ก็คือแพ้มันจะได้รู้ถึงปัญหาจริงๆว่าแพ้เพราะอะไรมันจะได้เอาไปแก้ไขแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไม่สูญพันธุ์ไปในเร็ววันนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าพรรคส้มสูญพันธุ์เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีตัวตนอยู่ยังไงเพราะว่าการที่ผมมีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียลทุกวันนี้เนี่ยฮะก็มีตัวตนอยู่เพื่อที่จะล้อเลียนพรรคส้มนะครับถ้าไม่มีพรรคส้มแล้วเนี่ยผมก็คงอยู่ไม่ได้เพราะผมไม่มีใครให้ล้อเลียน <laughs> อยู่กันไปนานๆนะครับ